ครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับวันนี้เราเจออีกหนึ่งปัญหาของ Yamaha Mio หนึ่งสองห้า นะครับ อ่าโดยรถคันนี้นะครับอ่ามีคนเก่าที่เขาเคยซ่อมนะเขาบอกมาว่ารถคันนี้มันเดินมันติดยากแล้วก็เดินเบามีอาการจามออกคาร์บูเรเตอร์ แก้ไม่หายนะครับทุกท่าน อ่าผมก็เลยคุยคุยกันนั่นแหละก็ อ่าเขาก็เลยเกทับมาว่าเขาไม่เก่งคาบูแต่หัวฉีดช่ำชองถนัดมากนักโอ้ผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะอ่ะสำหรับรถคันนี้นะครับปัญหาของปัญหาคือมันเป็นแบบนี้ นะพอดีผมจะทำการตั้ง mark ทีนี้ mark มันจะอยู่ประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวผมหมุนกลับมาให้ดูนะ อ่า มันจะหนีกันอยู่เฟืองหนึ่งนะครับมันจะหนีกันอยู่เฟืองหนึ่งนะ อ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ก็คือ เนี่ย ปกติ mark mark ขีดมันจะต้องตรงกันใช่ไหม ปกติ mark ขีดกับ mark สามเหลี่ยมตรงนี้จะต้องตรงกันแต่ตอนนี้มันอยู่ประมาณนี้ มันอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ mark ราวลิ้นมันตรงนะถ้าอยู่ประมาณนี้ mark ราวลิ้นมันตรงแต่ถ้าหมุนกลับมาปั๊บ นะครับอ่า mark จานไฟตรงแต่ mark ราวลิ้นมันไม่ตรงนะครับทุกท่านนะนี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่คนทำมาก่อนทำงานมาผิดพลาด พลาดตรงไหนนะครับอ่าพลาดตรงไหน ก็จะเล่าให้ฟังตามนี้ก็แล้วกันนะครับว่ามันพลาดตรงเนี้ย ตรงที่โดยปกตินะ อ่าขอแก้ไขสักนิดนึงนะว่าไอ้เฟือง เฟืองราวลิ้นข้างในเฟืองราวลิ้นข้างในจะต้องตรงฟันเฟือง เฟืองราวลิ้นจะต้องตรงฟันเฟืองนะแต่ถ้า ตอนนี้เขาประกอบมา อ่า เฟืองราวลิ้นข้างในเฟืองราวลิ้นข้างในตรงกันกับร่อง เฟืองราวลิ้นตรงกันกับร่องดังนั้นมันจะหนีกันอยู่เฟืองหนึ่งตั้งยังไงก็ไม่ตรง ถ้าสูงก็คือสูงเกินหนึ่งเซน ถ้าต่ำก็คือต่ำอ่าถ้าสูงก็คือสูงหนึ่งเฟืองถ้าต่ำก็คือต่ำหนึ่งเฟืองมันไม่เยื้องนิดนึงนะครับทุกท่านนะทั้งทั้งที่รถคันนี้เราใส่เป็นประเก็นกาไฟประเก็นหนาโซ่ราวลิ้นใหม่มันควรจะตรงเป๊ะนะถ้าโซ่ราวลิ้นหย่อนโอเคโซ่ราวลิ้นหย่อนมันจะเยื้องบนนิดนึงมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ตอนนี้ ใส่ประเก็นกาไฟเข้าไปเพราะว่าตัวนี้เราคว้านนะ อ่าไดอะซิลตัวนี้คว้านเอานะครับทุกท่านนะ อ่าคว้านแล้วก็มาเคลียร์เรื่องของฝาสูบลงเสือสูบลงนะเพราะว่ามันโก่งนะทีนี้ โซ่ก็ใหม่โซ่ก็ตึงโซ่แท้ อ่าแต่ว่า mark มันเยื้องบนนะครับมันเยื้องบนมากเลยมากหนึ่งเฟืองนะครับ อ่าถามว่าหมุนไปเนี่ยลูกชนวาล์วไหมมันไม่ชนนะครับแต่ว่าเวลาที่มันเปิดอ่ะยิ่งเยื้องบนมันก็ยิ่งเปิดช้าใช่ไหมเพราะว่าเครื่องยนต์มันหมุนทวนเข็มนะดูจากฝั่งนี้มันหมุนทวนเข็มยิ่งเปิดอ่ายิ่งเยื้องบนมันยิ่งเปิดช้านะครับเปิดช้าไอดีก็เข้าช้าไอเสียก็คายช้ามันจะหน่วงเครื่องยนต์นะครับทุกท่านนะอ่าตามนี้นะครับก็เดี๋ยวนะครับถ้าผมทำการปรับตั้งให้ตรงได้แล้ว อ่าไม่รู้ว่าจะใช้สูตรไหนเทคนิคไหนแหละนะครับอ่าทำให้เฟืองตรงนี้นะเฟืองตรงเฟืองนะครับ เฟืองตรงเฟืองนะมันถึงจะได้นะครับ เฟืองตรงเฟืองนะมันถึงจะได้ แต่ตอนนี้มันไม่ตรงอ่ะ นะครับ มันก็เลยเกิดเป็นปัญหาขึ้น นะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวหาวิธีแก้ไขก่อนนะครับ เพราะว่า อ่าตรงนี้นะครับ เฟืองตรงนี้ผมอธิบายตามนี้ก็แล้วกันก็คือเราเท่าที่เราเคยเจอปัญหาก็คือบางทีเราประกอบเข้าไปปั๊บเนาะเราถอดชุดเนี้ย เอาถอดชุดไอ้ชามเนี่ยถอดชุดชามออก นะ แล้วเรามาขันน็อตตรงนี้ ขันน็อตแคมพอขันแคมปั๊บไอ้ตัวเนี้ย บางคันมันเลื่อนไปนะบางคันมันเลื่อนไปเวลาที่เราใช้บล็อก ขันนะขันแคมเนี่ยบางทีตัวนี้เฟืองตัวนี้มันเลื่อนไปนะครับอ่าการที่เราจะขันแคมนะครับ เราต้องประกอบชุดนี้เข้าไปทั้งก่อนซะก่อนนะครับ ประกอบ ชุดอ่าชามใบพัดก่อนนะครับ ค่อยทำการขันเฟืองไม่งั้นมันหมุนตามได้ แต่เคสนี้เราจะลองใช้วิธีนี้ดูไม่รู้ว่า เราไปขันที่แคมไอ้ตัวเนี้ยเฟืองตัวเนี้ยมันจะเลื่อนไปอีกเฟืองหนึ่งได้หรือไม่นะครับอ่าถ้าฟุกก็ได้ ถ้าไม่ฟุกก็คือต้องหาวิธีดูดออกมานะครับ ดูดออกมาแล้วก็อ่าตอกเข้าไปใหม่ให้ตรง mark นะครับ อันนี้เราพยายาม mark หาตำแหน่งไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะเลื่อนบิดหานะครับทุกท่านนะอ่ะก็นะครับเดี๋ยวถ้า แก้ไขได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านนะ ไม่ใช่ว่า งานมันจะหมูนะ งานตรงนี้ไม่หมูนะครับ ไม่หมูไม่หมูนะ อ่าไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะครับ ทุกท่านอ้าวนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ทุกท่าน ครับทุกท่านสุดท้ายแล้วก็ต้องหาวิธีการดูดเอาเฟืองโซ่ราวลิ้นออกมานะครับ ในส่วนของขั้นตอนการดูดแล้วก็อุปกรณ์การดูดนะครับ วิธีการดูดออกยังไงไม่ให้เฟืองแตกก็ยกยอดไปเป็นอีก อี พี หนึ่งก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านนะก็เอาเป็นว่าถอดออกมาแล้วนะ
ทุกท่านหลังจากที่ผมได้ดูดเอาเฟืองโซ่ราวลิ้นตัวนี้ออกมานะครับ เดิมทีนะครับที่ mark มันไม่ตรงนะครับ ที่ mark มันไม่ตรงก็คือไอ้เจ้าเฟืองเฟืองแขนเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับ อ่ามันต้องตรงกันกับเฟืองนะครับ มันต้องตรงกันกับเฟืองนะ พอดีที่เขาประกอบมาก่อนหน้านี้นะครับอ่า เฟืองตรงร่องนะครับ เฟืองตรงร่องนะครับอ่ามันไม่ตรงกันว่าง่ายๆ มันต้องเฟืองตรงเฟืองนะครับ มันถึงจะใช้งานได้นะครับอ่ามันถึงจะตรงยังไงก็นะครับ เดี๋ยวขอประกอบเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตั้ง mark ให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ามันตรงหรือไม่ตรงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้า คลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ ก็เมื่อเราทำการถอดเฟืองออกมาทำการตั้ง mark ใหม่นะครับ เฟืองนะ เฟืองตรงเฟือง นะครับอ่าก็ อ่าตามนี้นะครับเฟืองตรงเฟืองแล้วก็อ่าเราก็จะได้มาเป็น mark ตามนี้นะครับ ขีดนอกตรงกันกับขีดในนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็น นะครับอ่าแล้วก็นะครับในส่วนของฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับอ่ามันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็น ตรงเป๊ะนะครับอ่านี่แหละนะครับที่เขาทำมาก่อนเรานะครับ ทุกท่านนะที่เขาบอกว่าอ่ามันเร่งไม่ขึ้นมันจามออกคาร์บูเรเตอร์นะครับ ติดยากนะก็ตามนี้นะครับสำหรับคันนี้